สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้วันดีๆอีกหนึ่งวันนะคะ ที่นิตาออกมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะ ซึ่งเป็นกฎธรรมชาติ ธรรมชาติก็คือธรรมชาติค่ะ เราทุกคนเป็นผู้เป็นคนต้องอยู่กับสิ่งสิ่งนี้อยู่แล้ว ไม่ว่าดินฟ้าลมไฟนะคะ เราต้องเจออยู่แล้วค่ะ ผ่านเข้ามาในชีวิตเราต้องเช็คจิตตั้งต้นค่ะ วันนี้นิตาเน้นเกี่ยวกับการเช็คจิตตั้งต้นของเรามากๆพอสมควร เพราะว่า ความคิดของเราเปลี่ยนชีวิตนี้ได้ทั้งชีวิตเลยค่ะ วันนี้การที่เราจะเปลี่ยนชีวิตแล้วยังมีวิธีการโน่นนี่นั่นมากมาย มีแต่วิธีคิดแต่ไม่ลงมือทำความสำเร็จของคุณอยู่เท่าเดิมค่ะ รู้แล้วไม่ทำเท่ากับศูนย์ค่ะ รู้แล้วไม่เปลี่ยนแปลงโดยการลงมือทำอย่างชีวิตของคนเรานะคะ เอาง่ายๆ ถ้าเราอยากจะสวยแต่ไม่ลุกขึ้นมาแต่งตัว นั่นมันก็อยู่ที่เดิมจริงไหมคะ ชีวิตของเรากับการเช็คจิตตั้งต้นวันนี้ ถ้าเรายังไม่เหลือเฟือมากพอ ขาดแคลนในการ อดออมหวงแหนอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะไม่ได้อะไรมาค่ะ เขาบอกว่าได้มาอย่างหนึ่ง หมายถึงว่าเสียอย่างหนึ่งไปเราจะได้อะไรกลับมาที่ดีกว่าเสมอนะคะ คิดซะอย่างนี้ เหมือนเราไปซื้อของนะคะ เราต้องจ่ายเงินไป สิบ บาทแลกกับอาหารหนึ่งกล่องเนาะ แล้วคุณได้อาหารมาแต่มีความรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันเสียดายเงิน สิบ บาทจังเลยอะ อาหารมันไม่คุ้มกับราคาที่ฉันต้องเสียไป นั่นคือคุณอยู่ในคลื่นขาดแคลนแล้วค่ะ คุณไม่เหลือเฟือพอ ทำไมคุณไม่คิดว่าอาหารมื้อนี้ทำให้ฉันแข็งแรง ทำให้ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้ร่างกายของฉันสามารถต่อสู้กับโรคโรคร้ายต่างๆที่มันจะเข้ามาได้ มันเป็นพลังอันอย่างหนึ่งนะคะ แค่คุณเปลี่ยนความคิด การลงมือทำของคุณก็จะเปลี่ยนไป ถ้าคุณคิดว่าอาหารกล่องกล่องนี้มันมีคุณค่าสำหรับคุณมากเลย คุณจะกินมันด้วยความอร่อยอร่อย คุณจะกินมันด้วยความสุขในหัวใจค่ะ นั่นมันก็อีกเรื่องหนึ่งที่สามารถ ใส่ความคิดแบบนี้ได้ทุกๆเรื่อง และนิตาเลยมาย้ำเกี่ยวกับการใช้ การใช้กฎกฎนี้เกี่ยวกับการเช็คจิตตั้งต้นของเราค่ะ ทุกวันนี้เนาะ มีเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตค่ะ ถ้าเราสามารถตีเรื่องราวเหล่านั้นให้สนับสนุนเราได้ทุกๆเรื่อง ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ไม่เชื่อลองทำดูอะไรเล็กๆสักเรื่องหนึ่งที่คุณอยากจะเปลี่ยนณตอนนี้ แค่เปลี่ยนความคิดการลงมือทำของคุณก็เปลี่ยนแล้วค่ะ เช็คจิตของคุณบ่อยๆนะ แล้วคุณจะมีความสุขขึ้นอีกหลายๆเท่าเลยค่ะ แล้วไปกันแล้วค่ะ วันนี้เราเจอกันในเดย์ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เย้